คำถามกระแทกใจ ทำไมบางคนทำงานทั้งชีวิต แต่ไม่เคยมีเงิน แต่บางคนแทบไม่ลงแรง เงินกลับไหลมาเอง เกริ่นว่า เงินไม่ใช่แค่กระดาษ แต่คืออำนาจ เงินควบคุม เวลา โอกาส เสียงของเราในสังคม คนไม่มีเงินต้องเลือก คนมีเงินให้โลกเลือกเขา ประโยคเด็ด คนจนทำงานเพื่อเงิน คนรวยใช้เงินทำงานแทนตัวเอง ธุรกิจเท่ากับเครื่องผลิตเงิน งานประจำเท่ากับแลกเวลา ธุรกิจเท่ากับสร้างระบบ เจ้าของธุรกิจไม่ได้เก่งที่สุด แต่ควบคุมระบบได้ดีที่สุด ตัวอย่างเช่น ร้านเล็กๆ แบรนด์ออนไลน์ คอนเทนต์ที่สร้างรายได้ซ้ำ ความลับของคนมีอำนาจทางธุรกิจ ไม่ขายแรง ขายคุณค่า ไม่แข่งราคา สร้างความแตกต่าง ไม่คิดสั้น คิดเป็นระบบระยะยาว ประโยคสะกิดใจ ธุรกิจที่ไม่มีระบบ ต่อให้ขายดีแค่ไหน ก็ล้มได้วันหนึ่ง ด้านมืดของเงิน เงินขยายตัวตนที่แท้จริง เงินไม่ทำให้คนเลว แต่เปิดเผยว่าใครเป็นยังไง แทรกข้อคิด เงินเป็นเครื่องมือ อยู่ที่มือใครใช้เพื่อฝากคำถาม เงินไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย แต่คือเครื่องมือสร้างอิสรภาพ ถามผู้ฟังว่า วันนี้คุณกำลังไล่ตามเงิน หรือกำลังสร้างระบบให้เงินไหลมาหาคุณ